มาหาอ้อยกิน ฮันแน่ มันกำลังจะมาหาอ้อยกินนะดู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 มันเจอแต่อะ มีคนมาแอบ กินก่อน เดี๋ยวกันนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเจอกัน ใครสนใจอ้อยดำไปที่ช่องน้อยทำสวนนะจ๊ะทุกคน มีหลากหลายสายพันธุ์เลยไปฟังเพลงเพราะๆจากสาวน้อยทำสวน เรา กะว่า จะมาตัดเอาไปปลูกไว้หลังบ้าน คือหมองนี้ มองนี้ เดี๋ยวเราจะย้าย จะย้าย เดี๋ยวก่อน เวลาเดี๋ยวต้องเวลาเดินเดินเวลาเดินแล้วเราจะแบบมันจะบาดนะใบอ้อยเขาก็จะบาด เราจะเอายังไงดี จะตัดใบแล้วก็เดิน หรือจะย้ายไปหลังบ้าน เอาไงดี เดี๋ยวค่อยคิด ลอกกาบอ้อยดำสรรพคุณเขาดีมากมาก เราจะต้องขยายเอาไว้ ตราบชั่วดินฟ้าสลายเลย หวาน อร่อยดี มีสรรพคุณทางยา นี่ด้วย นี่ก็มีสรรพคุณทาง <laughs> ปุ๋ย เคยเห็นคนทำหอยทากทำน้ำหมัก น้ำหมักหอยทากป่ะ ต้นไม้งามงามเนี่ย อืมเปลือกเปลือก เปลือกหอยเป็นแคลเซียม เอ่อเนื้อเขาจะเป็น เอ่อโปรตีน ต้นไม้จะได้โปรตีนจากเนื้อและได้แคลเซียมทำให้ทำให้ลำต้นต้นไม้ทุกชนิดแข็งแรงโอ้เหมือนอยู่ในดง กลางดงหงป่าเขาลำเนาไพไกลสังคม มีแดนชื่นชมแสนมีแดน ร้องไงก็ไม่รู้ พอดีเราจะเดิน มาดู มาดูนี่ อ้าติดดอกแล้ว นี่นี่เดี๋ยวเราก็จะจะต้องเอาขึ้นปกคลิป ติดดอกแล้วมะเขือมะเขือ มะเขือเทศมะเขือส้ม ช่วงนี้นะหมอที่ปลูกมะเขือเพราะว่าเขาชอบอากาศเย็น เตรียมพร้อมนะมะเขือไปซื้อจากตลาดมาจากส้มตรงส้มตำไปกินส้มตำมาแล้ว มีมะเขือติดมาในส้มตำก็มาหวานหวาน เผลอๆได้ พริกด้วยได้ มะเขือ ทั้งมะเขือทั้งพริกทั้งเม็ดมะนาว <laughs> จริงๆลองดู นี่เดี๋ยวเราจะเอา เดี๋ยวบำรุง ต้องบำรุงหน่อยละ เดี๋ยวต้องเอาขึ้นปกคลิป อะไรก็แล้วแต่ที่เรามีในสวนขึ้นปกคลิปทั้งหมดหูหม่องนี้เหมือนอยู่ในดง กลางดงพงป่าเขา ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาขึ้นปกคลิป นะ พืชผักสวนครัวต่างๆของพวกเราให้ขึ้นปกคลิปไว้ทุกคลิปเลย ไปแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายลงช่องนู้นช่องนี้ช่องนี้นั่นอีก สู้ไปด้วยกันถ่ายคลิปสั้นสลับคลิปยาวนะจ๊ะทุกคน แค่นี้นะ